สวัสดีค่ะ วันนี้จะมารีวิว oil ทาผิวนะคะ จุดเริ่มต้นก็คือเห็นคนที่เขาทา oil แล้วผิวเขาดู glow glow สุขภาพดีอะค่ะ ชอบคนที่ผิวลักษณะแบบนั้นก็เลยซื้อมาลองใช้ดู ตัวที่หนึ่งก็จะเป็นตัว Ingredient Massage Oil Argan Oil and Jojoba Oil ตัวนี้เมื่อทาลงไปที่ผิวซึมเข้าผิวง่ายนะคะ เขามีกลิ่นที่เป็นกลิ่นหอมหวานนะคะ หวานมากเลยกลิ่นเนี้ย หอมติดทนค่ะ ตัวนี้อยู่ที่ 100 ml ราคาประมาณ100กว่าบาทเกือบ 200 ซื้อมาจากบูธนะคะ ตัวที่ 2 ตัวสบายอารมณ์ อันนี้เขาจะมีกลิ่นเป็นสมุนไพรไทย กลิ่นตะไคร้ค่ะ ซึมเข้าสู่ผิวง่ายค่ะ กลิ่นของเขาจะกลิ่นสบายอารมณ์ผ่อนคลายเหมือนร้านนวดไทยของเราอะค่ะ อยู่ที่ 100 ml ราคาก็100กว่าบาทเกือบ 200 ค่ะ ตัวที่ 3 ตัว Neutrogena Body Oil ตัวนี้ก็ซึมเข้าผิวง่าย ไม่มีกลิ่นค่ะ 250 ml ราคาเกือบประมาณ 500 ทั้ง 3 ตัวนี้ซึมเข้าสู่ผิวง่ายนะคะ แต่ว่านิดเป็นคนที่ผิวแห้ง ฉะนั้นเรื่องการซึมเข้าสู่ผิวสำหรับนิดน่ะมันซึมง่าย แต่ว่าท่านอื่นอันนี้ไม่ทราบนะคะ อันนี้แล้วแต่ลักษณะผิวของแต่ละบุคคล เขาจะต่างกันตรงกลิ่นค่ะ ถ้าใครชอบกลิ่นหวานหอมแนะนำเบอร์1ค่ะ ถ้าใครชอบกลิ่นสมุนไพรผ่อนคลายเบอร์2ค่ะ ใครไม่ชอบกลิ่นก็เบอร์3นะคะ สรุปทั้ง 3 ตัวนี้สำหรับนิดจะไม่ได้ซื้อซ้ำนะคะ เพราะว่าใช้แล้วไม่ได้รู้สึกว่าประทับใจขนาดต้องซื้อซ้ำค่ะ แล้วก็อยากลองตัวอื่นๆด้วยค่ะ ใครมีตัวไหนดีๆก็แนะนำกันมานะคะ ขอบคุณค่ะ